สวัสดีครับ อยู่กับผมช่องอนุชา channel คลิปนี้งานเข้าครับ เถ้าแก่หลอกมา บอกให้มาดันดิน นี่ครับ ถนนเส้นนี้ครับ ประมาณ 50 เที่ยว 300 เมตร เสริมดิน โอ้โห โดนหลอกมาตัดกิ่งยางครับผม หลอก โดนหลอก โดนหลอกมาตัดกิ่งยาง บอกว่าให้มาดันดิน ที่ไหนได้หลอกให้มาตัดกิ่งยางนี่นะ โอ้ ตายแล้ว นี่ นู่น คนตัด มันน่ะ เขามีเครื่องทุ่นแรงด้วย แจ๋ว งานด่วนครับ หลอกมาตัดกิ่งยาง โดนหลอกมาตัดกิ่งยาง <laughs> ถอย ถอย
ไหนแมคโคร
ไหนแมคโคร ไหนแมคโคร <laughs> โดนหลอกมาตัดกิ่งยางชัดๆ อ้าว เหมาให้เลยเด้อ เหมา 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 <laughs> โอ้ ยาวไปนู่น นู่นนะ ที่ ตัดเสร็จแล้วครับ ทีนี้ รอแมคโครครับ ต้นทุเรียนงามๆ เลยครับ สวยๆ หญ้าก็สวย สงสัยจะเอากลับบ้านแล้วเนี่ยโดนี่